สวัสดีค่ะ ออนนี่ค่ะดิ้ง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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Stuff ค่ะ รายการของเรานะคะก็จะมา unbox แล้วก็รีวิวของเล่นกันใหม่ๆ ให้ดูกันไปเลยนะคะ เพื่อนักสะสมทุกท่านค่ะ โดยนักสะสมค่ะ
ครับผมการชนรถครับผม
เย้
นี่เป็นไง วันนี้
อ๋อวันนี้ Hot Toys เหรอคะ
Hot Toy นี่ปั๊บเห็นเลยว่าเป็น Hot Toy
โอ้แต่กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่อลังการมาก
อืม
ทายเรียกว่าเป็นอะไรรู้ไหม อ่ะงงงงไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้
โอ้
Hot Toy
บ้านเลยมั้งคะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ไม่ใช่
ดอกหก
ไม่ใช่บ้านแต่ว่าเป็นรถครับผม
เป็น รถ
แกะเลยดีกว่า
โอ้แกะเลยเหรอคะ
ว่าเป็นแกะเลยตัดเลย
มีคัตเตอร์เดียวอ่ะหนูยืนดูแล้ว
จัดให้ ปั๊บ นี่โอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อ่ะฝากแกะตรงนี้หน่อย ชึบเข้าโรงพยาบาล โอเค
นี่
นี่เห็นไหมครับ Tumbler ไม่ใช่ Batmobile นะเขาเรียกเขาเปลี่ยนชื่อกันแล้ว Tumbler นี่เป็น
อ่ะ
Camouflage Version นะครับ จากภาค The Dark Knight Rises นั่นเอง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา
มาดูดีกว่าค่ะตื่นเต้น
แกะกันเลยดีกว่า ที่ว่าแกะคนเดียวนี่อาจจะลำบากนิดนึงนะตัวนี้นะ
อืม
ปึ๊บ
อ๋อ
instruction sheet นะครับ
เฮ้ยทำไมโฟมสีเขา
ไม้โฟมเขาสีสีน่ารักอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
น้องนี่บอกเหนื่อยมาก มามาปึ๊บ
กล่องแบบว่าออนลงไปนั่งได้เลยอ่ะ
ให้แล้ว แล้วคัตเตอร์เราหายไปไหน
คัตเตอร์ นี่ค่ะ
นี่ ขอลงมีดนิดนึง นี่
โอ้
อลังการเลยไหมครับ
ค่ะ
โหอลังการการสร้างจริง
อัน
อลังการการสร้างจริง
ไอ้นี่ ไอ้นี่เกี่ยวปะเนี่ยเอาออนนี้ออกมาก่อนเนาะ
อ่าโอเค
ที่เขาไอ้ตรงนี้ปะ
เดี๋ยวเรา ค่อยๆยกกันออกมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยชึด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  ชึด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  เอาแล้วเราวางที่ไหนกันแล้วเนี่ย
อ้าว
ดันเอาไปก่อนดันเอาไปก่อน
วางไว้ที่โซนถูกกันก็ได้อ่าอ่า
วางไว้ที่ออนก่อนนะ อ่ะ ขอออกก่อนครับ ปึ๊บนี่
อุ้ย
นี่ดูอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลย
แกะเลยนะคะ
นะ แกะเลยจ้ะ
นี่เปิดได้สิ
ใช่แล้วเปิดได้
โอ้ ใส่แบทแมนลงไปได้
ถูกต้องนี่
แล้วแบทแมนหนูอะ
แบทแมนพี่ลืมหยิบมา <laughs> พี่ลืมหยิบมาแต่จริงๆคันนี้ไม่ใช่ของแบทแมนนะ ตามตามในหนังจำได้ไหมครับที่ เบนเนี่ยไปแย่งมาจากลูเชียสฟ็อกอ่าไปแย่งมาจากเวนเอนเตอร์ไพรส์เลย
อ๋อไปอืม โอ้
มา
โอ้ โห ใส่ได้สองคนเลยเหรอคะ
วันนี้ ของเราเยอะมากใช่แล้ว
โอ้
วันนี้
ไม่น่าเห็นต้องใหญ่ขนาดนี้
วันนี้นี่ นี่ปีกปีกอ่ะออนแกะมาเลย อ่ะ วางกันเลยจ้ะ โอเค นี่ครับเป็นของทั้งหมดที่มีมาให้ในกล่อง ของแบทอ่า Tumbler เวอร์ชัน Camouflage ตัวนี้ หลังจากที่
อืม
สู้รบตบมือกันไปจนออนนี่หลับเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ประกอบนานมาก
ขอโทษค่ะ หลับจริงๆเลยเนี่ย
<laughs> ทีมงานประกอบจนออนนี่หลับเลยนะ ก็ตัวนี้เนี่ย Tumbler Camouflage Version เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สามแล้วที่ออกมา ตัวแรกออกมาปุ๊บโหขายดีมากตอนนั้นโอ้โหแทบจะขายกันหลัก คันละแบบสามหมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยยังจะซื้อมอไซค์ของจริงได้คันหนึ่ง
โอ้โห
เออแล้วทีนี้พอหนัง The Dark Knight Rises ออกมาเนี่ยทาง Hot Toys ก็ issue ตัว Tumbler ตัวสีดำคันเดิมเนี่ยออกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นคันลำที่สามอันดับถัดมาก็ได้เล่นกับมันมาอยู่สักพักหนึ่งจนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคันนี้ซึ่งพอมาเห็นตัวตัวใหม่เนี่ยตัว Camouflage Version เนี่ย ถือว่าประทับใจกว่าที่คิดไว้ที่แรกก็นึกว่าเฮ้ยโอ้โหมีอยู่แล้วเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สีอะไรก็เฉยๆใช่ไหม
อืม
แต่พอมาดู detail ใกล้ๆเนี่ยครับ
โอ้ยขยับได้ด้วย
ปัญหาของ Tumbler เนี่ยมีอยู่สองอย่างแน่อย่างแรกคือตรงเนี้ยหัก
ค่ะ เฮ้ย
หักง่ายมากนะครับใครซนๆจึ๊กจักจึ๊กจักหักเลยนะครับเห็นเจอมาหลายคนละอ่าอย่าเพิ่งไปจับมัน อันดับที่สองก็คือไม่ค่อยมีคน เปิดเปิดตรงนี้ไม่ค่อยได้นี่
อ้าวก็เปิดได้นี่คะ
เปิดเปิดได้แต่ว่ามันเปิดได้ไม่สุดไงเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
อ๋ออ่ะแล้วมันใส่เข้าไปได้ไหมคะเนี่ย
ซึ่งวิธีก็คือ ใส่ได้คือเนี่ยขนาดหนึ่งทับหกเนี่ยสามารถใส่ตัวแบทแมนลงไปได้เลย ในอันนี้ของของตัวเบนใช่ไหมเบนสามารถลงไปนั่งได้เลยในคันนี้
อืม
พอทำมาสำหรับสเกลหนึ่งทับหกเลยจริงๆวิธีนะครับก็คือดึงขึ้นมาเลยป๊าบงี้
อืม
นี่มันจะมีสลักอยู่ข้างใต้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะกึ๊บขึ้นมาเลยเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นมุมเป็นเป็นเก้าสิบองศาเลยนี่
อ๋อ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยตรงนี้มีปัญหาอย่างนึงก็คือยัดเข้าไปไม่ได้
อ้าว
ยัดเข้าไปไม่ได้เนี่ยหลายๆคนยัดเข้าไปไม่ได้เราต้องกดเลยอะแบบกดอย่างจริงจังเนี่ยแล้วมันจะสไลด์เข้าไปได้อย่างนี้นี่นี่คือวิธีที่ถูกวิธีนะครับ
อ๋อ อืม
พอเราเปิดมาได้เนี่ยเราสามารถเห็น cockpit ได้อย่างจริงจังนี่ถ้าทีมงานสามารถเก็บข้อมูลตรงนี้ได้เก็บภาพเก็บอะไรตรงนี้ได้จะเห็นว่าละเอียดมากๆเลยนี่อันนี้ ลุกไม่เห็น <laughs> ลุกไม่ไหว อันนี้เดี๋ยวพี่ดูดูดูให้เองนี่ข้างในนะครับ มีคล้ายๆจอยสติ๊กอยู่นี่เลื่อนได้ด้วยมา
โอ้
นี่เนี่ยเจ๋งไหม
สุดยอดโอ้ยอะไรด้วย
นี่ตรงนี้มีจงมีจอเนี่ยหมุนเหมือนอะไรได้เลยเนี่ย
จิ๊ดมันหนีบผมเนาะ
สามารถเข้าไปนั่งได้สองตัวนะครับนี่ detail ของคอกปง
อืม
cockpit อะไรเงี้ย
โอ้ส มีสวิตช์มีอะไร
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปิดตรงนี้กันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเราให้ทีมงานเก็บภาพให้ดูนะนี่เรา
ค่ะ หนูก็หลับอีก
เดี๋ยวนี่หลังรอบอ่ะเดี๋ยวเราปิดกันก่อนมาปิดลงไปเลยนะครับ นี่มับลงไปนี่ลงล็อกนี่ ระวังนะตัวนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกรอบขึ้นมาเนี่ยเครียดนั่นไง <laughs> อันนี้ถอดได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมว่าเรารีบไปเก็บ detail ให้ดูเลยครับก่อนออนนี่จะมือบอลทำหักนะครับผม
ค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็จบแล้วค่ะกับการรีวิว Tumbler Camouflage Version ของ Hot Toys ซึ่งมีสเกลหนึ่งต่อหกเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Toy Stuff ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ใหญ่ขนาดนี้ใส่แบทแมนและเบนลงไปวายกันได้เลย ไม่ต้องในรถก็ได้ข้างนอกก็ได้
โอ้ยตายตายตาย